بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته วันนี้นะครับเราก็มาต่อกันในส่วนของครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็อยู่กันในหน้าที่ครับครั้งที่แล้วเราก็ถึงในหน้าที่เจ็ดนะครับ อยู่ในหน้าที่เจ็ดเราได้แบ่งมรดกเนี่ยเราได้รู้ประเภทของทายาทต่างๆนะว่ามีทั้งหมดมีการกินมรดกเนี่ยทั้งหมดมีสามแบบด้วยกันนะครับมีการกินมรดกอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามแบบก็คือในส่วนของฟารุดูที่เราได้ผ่านกันมานะในส่วนของฟารุดูและในส่วนของมีกินแบบฟารุดูมีกินแบบอัลซอบะแล้วก็มีกินทั้งฟารุดูและอัลซอบะนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เข้าใจจากตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะไปถึงในบทของมันเนี่ยเราก็ได้รู้มาก่อนแล้วว่า มรดกเนี่ยส่วนแบ่งมรดกเนี่ยมันก็มีแบบฟารุดูกับอัลซอบะนะครับอ่ามันมีแบบฟารุดูและแบบอัลซอบะฟารุดูเราก็ได้ผ่านกันไปแล้วว่ามีหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่และหนึ่งส่วนแปดแล้วก็หนึ่งส่วนสาม สองส่วนสามและหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับอ่าก็มีอยู่หกสัดส่วนส่วนอัลซอบะก็คือส่วนที่มันเหลือหลังจากที่คนที่ได้กินฟารุดูเนี่ยกินไปหมดแล้วนะครับตรงนั้นเขาก็เรียกว่าอัลซอบะนั่นเองนะอ่าส่วนวิธีการแบ่งเนี่ยเราก็จะไปรู้กันในบทเรียนซึ่งเราก็ผ่านกันแบบคร่าวๆไปแล้วในตัวอย่างนะครับซึ่งรายละเอียดแล้วก็วิธีการหาจริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะไปอยู่ในบทของมันอ่ามันก็จะไปอยู่ในบทท้ายๆนะครับอ่าก็จะมีวิธีการแบ่งมีวิธีการหาอัลซอนมัสอะละห์นะครับอ่าก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ชัดเจนอ่าวันนี้เราก็มาต่อกันนะครับ เรามาต่อกันจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจบกันในส่วนของ ฟัดลูฮู อ่าฟัดลูฮูนี่ไปแล้วนะครับ อ่าเราจบกันในส่วนของ นี่ตัวสุอานสุอานมานิสบะตุฮูอิลากอยริฮี อ่าสุอานถัดมาเลยวันนี้ครับ มานิสบะตุฮูอิลากอยริฮี มาอะไร นิสบะก็คือการพาดพิงหรือว่าการเกี่ยวข้องกันเนี่ย การพาดพิงฮูฮูก็คืออินมินฟารออิด มานิสบะตุอิลมินฟารออิด อิลาไปยัง กอยริฮี กอยริฮีก็คืออื่นๆจาก ฮีก็กลับไปหาอิลมินฟารออิดเหมือนกัน ก็คืออื่นๆจากมันนะครับ อ่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับวิชาอื่น วิชาฟารออิดเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับวิชาอื่นหรือเปล่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ อ่ามาดูจวาบ จวาบคำตอบ นิสบะตุฮูอันนะฮูมินันอุลูมิชชะรอียะติ กะอิลมิตตัฟซีริ วัลหะดีซิ วัลฟิกฮิ อ่า เกี่ยวข้องอย่างไรอ่าดูครับ นิสบะตุฮู การเกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้องของมันหรือว่าการพาดพิงของมันของมันก็คือของวิชาฟารออิดนะ นิสบะตุอิลมินฟารออิดเนี่ย อันนะฮู อันนะอิลมันฟารออิดี อ่าฮูก็คืออิลมุนฟารออิด แท้จริงวิชาฟารออิดเนี่ย มินจากนั่นก็หมายถึงมินลิตตับอีดก็คือเป็นส่วนหนึ่งจาก อ่าวิชาฟารออิดเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งจากอะไรครับ มินันอูลูมิชชะรอียะติ เป็นส่วนหนึ่งจากอูลูมอูลูมย้ำมาจากอิลมุน อ่าก็คือบรรดาวิชาความรู้ อ่ามันเป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาวิชาความรู้ต่างๆ อัชชะรอียะติ ชะรอียะคือในเรื่องของหลักศาสนบัญญัติ อ่ามันเป็นวิชาความรู้ ในเรื่องของวิชาหลักศาสนบัญญัตินั่นเอง อ่าก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาศาสนบัญญัติต่างๆมีอะไรบ้างล่ะวิชาศาสนบัญญัติต่างๆยกตัวอย่างเช่นกะอิลมิตตัฟซีริวัลหะดีซิวัลฟิกฮิ ยกตัวอย่างเช่นกะเช่นอิลมินอิลมิตตัฟซีรก็เช่นวิชาตัฟซีรตัฟซีรก็เป็นส่วนหนึ่งของอุลูมชะรอียะห์ หะดีษฟิกทุกๆวิชาก็เป็นส่วนหนึ่งจากอูลูมชะรอียะห์นั่นเองนะครับ อ่าดังนั้นวิชาฟารอเอดก็เป็นอูลูมุชชะรอียะห์เช่นเดียวกัน วิชาอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของศาสนาทั้งหมด ครับวิชาฟิกฮะดีษวิชาเตาฮีดวิชาอัคลากวิชาตะซอวุฟ วิชาอุซูลุลฟิกทุกๆอย่างนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของศาสนบัญญัติ ที่เป็นวิชาที่ดึงนำเอาออกมาจากอัลกุรอาน ดึงออกมาจากอัลหะดีษทุกวิชาทุกๆอย่างเรียกว่าอูลูมชะรอียะห์นะครับ มาดูมุศนิฟมีทำตะลีกอยู่ ตะลีกเลขสามตรงนี้ครับเลขสาม ดูข้างล่างหน่อย อ่าวันฟารุกุบัยนันอูลูมิชชะรอียะติ วะอูลูมิชชะรอี อันนันอาวะละฮุวัลลซี วะฎะฮะฮุชชาริอุ อ่าวะฎะฮุนะครับฮุวัลลซีวะฎะฮุชชาริอุวัสซานีฮุวัลลซีอะบาฮะฮุชชาริอุ ซะวาอุนฮุวันวาดิอุเอาฆอยรุฮู อ่ามาดูความแตกต่างข้อสาม วันฟารุกุบัยนะ วันฟารุกุ และความแตกต่าง ความแตกต่าง ไบนะระหว่าง อันอูลูมิชชะรอียะห์อ่ากับคำว่า ความแตกต่างระหว่างคำว่าอูลูมชะรอียะห์และคำว่าอูลู มิชชะรอีอ่าความแตกต่างระหว่างสองคำนี้ครับอูลูมชะรอียะห์กับอูลูมุชชะรอี อ่า ถ้าแตกต่างกันในด้านลูกอ อ่าในด้านลูกอเนี่ยในด้านของหลักกอวาอิดเนี่ยเราก็จะเห็นว่า คำว่าอูลูมชะรอียะห์ อูลูมชะรอียะห์ มันเป็นการ นะอัตมันอูด อ่าตัวนี้ก็เป็นซีฟะห์นะครับซีฟัตของว่าอูลูม อ่าก็มีความเป็นนะอัตมันอูดต่อกันนะครับ อ่าส่วนอูลูมุชะรอี อูลูมุชะร เป็นการอิดอฟะห์กันนะครับ อ่าอิดอฟะห์ ตรงนี้ก็เป็น ซีฟะห์นะครับ อ่าเป็นนะอัตมันอูด อ่า ตรงนี้ชะรียะห์เนี่ยเป็นนะอัตหรือว่าเป็นซีฟะห์ส่วนมันอูดก็คืออูลูมนะครับ อ่าเรามาดูว่าความแตกต่าง ตามความหมายเนี่ยคืออะไรครับ อ่าอินนันอาวะลุอ่าอินนันอาวะละ อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งก็คืออันไหนครับ อันที่หนึ่งก็คืออูลูมชะรียะห์ อ่าอูลูมชะรียะห์คืออะไรฮุวัลลซี อ่าฮุวัลลซีฮุวะคือ ไออันแรกเนี่ยไออุลุมชะรีอะห์เนี่ยคืออัลลซีสิ่งซึ่งที่ วะฎออะฮูวะฎออะได้วาง ฮูฮูมัน มันก็คืออะไรครับก็คืออัลลซี มุรอดของอัลลซีคืออะไรล่ะ มุรอดอัลลซีก็คืออาวันอาวันคืออะไร อ่าอาวันก็คืออันที่หนึ่งนะครับก็คืออุลูมชะรีอะห์นั่นเอง อ่า ชะรีอะห์สิ่งที่ชะรีอะห์ได้วางสิ่งนั้นมาสิ่งที่ชะรีอะห์ได้วางมันมา อ่าอูลูมชะรีอะห์คือสิ่งที่ชะรีอะห์ได้วางมันมานะครับ ชะรีอะห์คืออะไรล่ะก็คือกุรอานและหะดีษก็คืออัลลอฮ์และ ท่านนบีนั่นเองนะครับท่านนบีผู้ที่นำวะฮีจากอัลลอฮ์มา อ่าก็คือสิ่งที่ได้ดึงออกมาจากตัวบทกุรอานและหะดีษนั่นแหละสิ่งที่เป็นพระดำรัสจากอัลลอฮ์ตะอาลานะครับ อ่าและสิ่งที่เป็นพระวจนะของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่าสิ่งนั้นเนี่ยก็คือเรียกว่าสิ่งที่ชะรีอะห์ได้นำมา ดังนั้นทุกสิ่งที่ชะรีอะห์นำมาเนี่ยเรียกว่าอูลูมชะรีอะห์ อ่าส่วนวัสซานี อ่าส่วนวัสซานีก็คืออะไรครับ อันที่สองเนี่ยคำเนี่ยคำว่าอูลูมุชชะรีเนี่ย อ่าวัสซานีฮุวัลลซีอะบาฮะฮุชชะรีอุ ก็คือฮุวะไออันที่สองเนี่ยคือสิ่งซึ่งที่ อัลลซีสิ่งซึ่งที่อะบาฮะฮูอะบาฮะเนี่ยแปลว่าอนุญาต อ่าทำการอนุญาตให้นะครับ ฮูฮูกลับไปหาอัลลซี อ่าอัลลซีมุรอดของอัลลซีก็คืออะไรล่ะ อ่าคืออูลูมุชชะรีนั่นเองครับอูลูมุชชะรี สิ่งซึ่งที่ชะรีอะห์เนี่ยอนุญาตให้นะครับ สวาอุน ไม่ว่า อ่าฮุวะ สวาอุนฮุวะไม่ว่าชะรีอะห์นั่นจะคืออะไรครับจะเป็นวาดีอะห์เอง อ่า เอากอยรูฮูหรืออื่นๆจากวาดีอะห์นั่นเอง นะครับ ก็คือสิ่งที่ชะรีอะห์เนี่ยอนุญาตให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับ อ่าไม่ว่าไม่ว่าชะรีอะห์เนี่ยจะเป็นคนที่วางสิ่งนั้นมาเองก็เช่นอ่าวิชาต่างๆนะครับที่เราดึงออกมาจากกุรอานหะดีษหรือว่าอื่นๆนะครับ อ่าหรือว่าสิ่งอื่นๆก็คือสิ่งที่ดึงออกมาจากตัวบทต่างๆนั่นแหละ อ่าก็คือความหมาย คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าอูลูมชะรีอะห์คือสิ่งที่ชะรีอะห์เนี่ยได้วางมาโดยตรงเลยนะครับ ส่วนอูลูมุชชะรีเนี่ยเขาก็จะให้เป็นความหมายว่าสิ่งที่เราดึงออกมาจากตรงนั้นนะครับก็คือสิ่งที่ชะรีอะห์อนุญาตให้ก็คือสิ่งที่ดึงแล้วก็มีที่มาจากตรงนั้นนั่นเองนะครับสิ่งที่ดึงออกมาและชะรีอะห์ก็อนุญาตให้ว่าอ่ามันเป็นสิ่งนี้เพราะว่าเรามีพื้นฐานนะครับเรามีตัวบทที่ดึงออกมาจากอัลกุรอานและหะดีษนั่นเองนะครับ อ่าจบไปนะ หน้าที่แปดนะครับถัดมา อ่าสุอันถัดมาครับ สุอานมากอยะตุฮู นิฮายะตุลอิสติฟาดะติ อ่ามาอะไรคือกอยะกอยะคือเป้าหมายกอยะก็คือที่สูงสุดนั่นแหละจุดสูงสุด ก็คือเป้าหมายนั่นเองเป้าหมายของฮูฮูคืออิลมินฟารออิดอะไรคือเป้าหมายของวิชาฟารออิด นิฮายะตุลอิสติฟาดะอ่าตรงนี้เนี่ยตรงขีดตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น ภาษาไทยก็คือจะใช้วงเล็บนั่นเองแต่ภาษาอาหรับเนี่ยจะใช้ขีด แทนการใช้วงเล็บอ่าก็จะมีสัญลักษณ์ในการเขียนแตกต่างไประหว่างภาษาอื่นๆนะ อ่านิฮายะตุลอิสติฟาดะอันนี้เขาจะอธิบายคำว่าอ่าวงเล็บของคำว่ากอยะกอยะก็คืออะไรกอยะคือนิฮายะนิฮายะแปลว่าสิ้นสุดหรือว่าสุดท้าย อ่าสิ้นสุดของ อิสติฟาดะอิสติฟาดะคือประโยชน์นั่นเอง ของการที่จะนำเอาประโยชน์สิ้นสุดของการที่จะนำเอาประโยชน์หมายถึงอะไรครับสูงสุดนั่นเองจุดสูงสุดของประโยชน์นั่นก็คือเป้าหมาย เป้าหมายของวิชาฟารอเอตเป้าหมายของการเรียนวิชาฟารอเอตคืออะไร อ่าจาวาบ อ่ากอยะตุฮู จาวาบกอยะตุฮูอีซอลุนฮุกูกิอิลาซาวีฮาวะอัส อัศฮาบิฮาตรงนี้ละอัลลัสซอวาบนะ อ่าละอัลลัสซอวาบเป็นอัศฮาบิฮา เป็นฮาเล็กนะครับตรงนี้ อ่าเขียนสำนักพิมพ์เขียนเป็นฮาใหญ่มา อ่ากอยะตุฮูเป้าหมายของวิชาฟารอเอตเป้าหมายของการเรียนรู้วิชาฟารอเอตเนี่ยคืออะไร อีซอลุนฮุกูกิอีซอเนี่ยแปลว่าทำให้ถึง อ่านำไปส่งให้มันถึง นำอะไรล่ะไปให้ถึงนำเอาฮุกูกฮุกูกก็คือบรรดาสิทธิต่างๆฮุกูกย่อมาจากฮักกุน อ่าอีซอลฮุกูกนำให้สิทธิต่างๆเนี่ยไปถึงไปถึงอะไรครับ อ่าตะอัลลุกอีซอนอีลาตะอัลลุกไปที่อีซอนอีลาไปยัง นำถึงนำให้ถึงไปยังไปยังอะไรครับซาวีฮา อ่าซาวีเป็นย่อจากคำว่าซู ซูซาวีไปยังซาวีเจ้าของ อ่าซูซาวีฮานะครับ อีลาซาวีฮา อ่าคำนี้คำนี้ไม่ใช่เป็นญะมอนะครับก็คือซาคำว่าซูเนี่ยพอเป็นมัจรูดก็เป็นซาวีนะครับ อ่ามัจรูดด้วยกับตัวยาเพราะว่าเป็นอัสมาอุนคอมซะ นะครับ ไปยังเจ้าของของฮาฮากลับไปหาฮุกุกนะครับ ไปยังเจ้าของของกรรมสิทธิ์นั้นใครเป็นเจ้าของของกรรมสิทธิ์นั้นก็นำสิทธิตรงนั้นเนี่ยไปให้เขานะครับก็อีซอนฮุกุกไปให้เขา นำเอากรรมสิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยไปให้ถึงยังตัวเขานะครับ วะอัศฮาบิฮาอ่าอัศฮาบย้ำมาจากคำว่าซอฮิบซอฮิบก็คือเจ้าของเหมือนกันนะครับเจ้าของของฮาฮาก็คือฮุกุกนั่นเอง อ่าความหมายเดียวกัน ก็คืออะไรครับเป้าหมายของวิชา เป้าหมายของการเรียนรู้วิชาฟารอเอตก็คือเพื่อที่จะให้สิทธิของเขาเนี่ยไปถึงยังตัวของเขาผู้นั้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราเรียนวิชาฟารอเอตมาเนี่ย เมื่อเราคำนวณคำนวณมรดกได้เนี่ยเราก็จะเอาสิทธิของเขาเนี่ยไปให้เขานะครับว่าเขาเนี่ยมีสิทธิที่จะได้รับเท่าไหร่ อ่าได้รับ หนึ่งส่วนสองของกองมรดกหนึ่งส่วนสี่ของกองมรดกหรือว่าได้รับส่วนที่เหลือทั้งหมดของกองมรดกอ่าเราในฐานะที่เป็นผู้ที่เรียนรู้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งได้นะครับแบ่งแล้วก็ สามารถที่จะบอกได้ว่าใครเนี่ยได้เท่าไหร่ก็เท่ากับว่าเราได้เอาสิทธิที่เขาควรจะได้รับเนี่ยไปให้เขา อ่าสุอันถัดมาครับ มาฟาอิดะตุฮู มาอะไรฟาอิดะก็คือประโยชน์ ประโยชน์ของฮูฮูอิลมินฟารออิดมาฟาอิดะตุอิลมินฟารออิดีอะไรคือประโยชน์ของวิชาฟารออิด วิชาฟารออิดมีประโยชน์อะไร อ่าจวาบตอบฟาอิดะตุฮูอัลอิกติดารุอะลาตะยีนิน วะตัคซีซิสซิฮามิลิซาวีฮา อ่าฟาอิดะประโยชน์ ประโยชน์ของวิชาฟารออิด ประโยชน์ของวิชาฟารออิดคืออะไรครับอันอิกติดาร์ก็คือสามารถ มีความสามารถ สามารถที่จะทำอะไรครับอาลาตะอัลุกอิกติดาร์อาลาสามารถบนการตะยีนการตะยีนก็คือการเจาะจง การเจาะจงการกำหนดนะครับการกำหนดเจาะจง วะตัคซีซิสซิฮามตัคซีสก็คือการเจาะจงเหมือนกันครับ อาลาตะยีนีวะตัคซีซิสซิฮามี การเจาะจงและการเจาะจงก็คือความหมายเดียวกัน ก็คือการกำหนดเจาะจงเจาะจงซีฮามก็คือส่วน ส่วนแบ่งนะครับซีฮามส่วนแบ่งลีซาวีฮา ลีซาวีฮา นะให้กับอะไรครับซาวีเจ้าของฮาฮากลับไปหา ซีฮามนั่นเองนะครับ เป็นการเจาะจงส่วนแบ่งต่างๆให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของของส่วนแบ่งนั้น นะก็คือประโยชน์ของวิชานี้ก็คืออะไรครับ ประโยชน์ของวิชานี้ก็คือ มีความสามารถที่จะเจาะจงแล้วก็กำหนดส่วนแบ่งของแต่ละคนนะครับ ส่วนแบ่งของแต่ละคนให้กับเจ้าของของ คนที่เขาได้รับส่วนแบ่งนั้นนะ อ่าก็คือมีการเจาะจง ว่าแต่ละคนเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ อ่าอย่างที่เราได้บอกกันมาในข้างหน้าว่า มันมีส่วนแบ่งเท่าไหร่บ้างหนึ่งส่วนสี่อ่าหนึ่งส่วนสองหนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนแปดหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง หกอ่าตามนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะบอกกำหนดได้ว่าแต่ละใครแต่ละคนเนี่ยมีใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ว่าส่วนแบ่งของเขาเนี่ยได้เท่าไหร่เราก็สามารถที่จะบอกได้ แล้วก็เอามาแบ่งจากทรัพย์สินจริง ๆ เลยนะครับว่าหนึ่งส่วนสี่จากทรัพย์สินหนึ่งล้านเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่อ่าหนึ่งส่วนสามจากทรัพย์สินทั้งหมดที่มีมูลค่าอ่าหนึ่งล้านสองล้านสามล้านเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะเราก็สามารถที่จะกำหนดได้อ่าก็เป็นฟาอิดะห์ของในการเรียนวิชานี้ อ่าสุอาน สุอานถัดมา มัสติมดาดูฮู อิสตินาดูฮู อ่าวัสติครอจูฮู อ่ามาอิสติมดาดูฮูมัสติมดาดูฮูมาอะไรอิสติมดาดอิสก็คือการดึงเอามา การดึงเอามาฮูฮูของอิลมิลฟารอเอต อ่า การดึงเอามาของวิชาฟารอเอตก็คือดึงเอามาจากไหนวิชาฟารอเอตเนี่ย ดึงเอามาจากตรงไหนนะครับ อ่าวงเล็บ อ่าอิสติมดาดอิสติมดาดตรงนี้ครับ ความหมายของคำว่าอิสติมดาดคืออิสตินาดูฮูอิสตินาคือการพาดพิง ฮูอิลมิลฟารอเอตการพาดพิงวิชาฟารอเอต วัสติครอจูฮู อิสติครอคือการดึงนำเอาออกมาฮูของวิชาฟารอเอต อ่าก็คืออืมมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับวิชาอื่นๆนะครับแล้วก็มันดึงเอาออกมาอย่างไรนะตรงนี้เขาก็คือเรียกว่าอิสติมดาดนั่นเอง หมายถึงว่ามันมีที่มาและดึงเอาออกมาจากตรงไหนนั่นเองญะวาบตอบฮุวะมินันกิตาบิวัสซุนนะติวันอิจมาอี ฮุวะกล่าวคือ อิสติมดัดของมันเนี่ยคืออะไรมินันกิตาบี นำเอาออกมาจากกิตาบกิตาบก็คืออัลกุรอานนั่นเอง อ่าดึงเอาออกมาอย่างไรล่ะ อ่าก็คืออายะที่เกี่ยวข้องนะครับอายะที่เกี่ยวข้องในเรื่องมรดก ดังนั้น อายะนี้เกี่ยวข้องอย่างไรก็มีการตัฟซีรอ่ามีการนะครับมีการตัฟซีรว่าความหมายของอายะนั้นเนี่ยคืออะไรอ่ามีการพิจารณาว่าอายะนั้นเนี่ย อ่ามี รูปแบบประโยคอย่างไรนะครับมีการ มีการตะยีนประโยคอย่างไรมีการตะยีนมีการตักซีดประโยคอะไรอย่างไงนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเราสามารถที่จะดึงย้อนกลับไปตรงวิชาอุซูลุลฟิก อ่าว่าอายะเนี่ยมันมีการบยานมีการเตาเดียมีความชัดเจนอ่ามีมุฮกะมัตมีมุตตะชาบิฮัตอะไรอย่างไงนะครับก็ย้อนกลับไปตรงนั้นนะครับ อ่าก็ดูจากกิตาบนั่นเอง วัดซุนนะห์ก็เช่นเดียวกัน ดึงเอาออกมาจากซุนนะห์ นะครับก็ดูว่าหะดีษที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกอ่าก็เป็นวิธีการของบรรดานักวิชาการเป็นวิธีการของมุจตะฮิดว่าเขาใช้วิธีการอย่างไรในการวิเคราะห์พิสูจน์หะดีษอ่าตรงนี้ก็ย้อนกลับไปถึงวิชามุสตอลาเช่นเดียวกันแล้วก็ใช้วิชาอุซูลุลฟิกในการที่จะดึงเอาหัวข้อตรงนั้นเนี่ยออกมาดึงเอาฮุกกลมตรงนั้นเนี่ยออกมานะครับวันอิจมะ อ่าวันอิจมะนะครับ อิจมะแล้วก็อิจมะคือมติของปวงปราชญ์นะ มติของปวงปราชญ์คืออะไรก็คือสิ่งที่บรรดาอุลามะเนี่ยเห็นพ้องตรงกันนะครับบรรดาสิ่งที่บรรดาอุลามะทุกคนเนี่ยเห็นพ้องตรงกัน อ่าอิจมะเนี่ยก็จะมีแบ่งว่าอิจมะตรงไหนอิจมะตรงไหนที่สามารถนำเอามาเป็นฮุกกลมได้อ่าอิจมะตรงไหนที่ไม่สามารถเอาเป็นฮุกกลมได้หรือว่าสิ่งไหนเรียกว่าอิจมะสิ่งไหนที่ไม่สามารถเรียกว่าอิจมะได้ตรงนี้ก็จะมีอธิบายอยู่ในวิชาอุซูลุลฟิกทั้งหมดนะครับ อ่าดังนั้นทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิชาฟิกเนี่ยบรรดามุจตะฮิดบรรดาอุลามะเนี่ยก็ จะใช้วิธีการทางอุซูลุลฟิกนะครับในการที่จะดึงเอาฮุกกลมตรงนั้นเนี่ยออกมา อ่าถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จบกันในที่มาบาดิคอมซะไปแล้วนะครับ อ่ามาบาดิมาบาดิอัชเราะห์นะครับมาบาดิอัชเราะห์ก็คือปัจจัยพื้นฐานของวิชาทั้งสิบครับหรือว่ามุกอดดิมะอินมินนั่นเอง อ่าหลังจากตรงนี้เนี่ยจะเป็นสุอานที่เริ่มเข้ามาในตัวบทวิชาจริงๆแล้วนะครับ อ่าถึงสุอานตรงนี้เนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราจบในส่วนของมุกอดดิมะไปแล้วนะครับหลังจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาเข้าวิชาจริงๆนะครับมาเข้าวิชาจริงๆว่ามันคือ อะไรบ้างอ่ะมันมีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างอ่ะมาสุอานแรกเลยมาเปิดสักหนึ่งสุอานก่อนนะครับ สุอานแรกมาฮุวันอิรุซุ มาอะไร มาอะไรฮุวะคือ อะไรคืออันอิรุซุคือมรดก อ่าเราเรียนรู้เรื่องมรดกเนี่ย อ่าเรารู้เราจะมาเรียนเรื่องการแบ่งมรดกเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามรดกคืออะไร อ่าเราก็จะต้องรู้ว่ามรดกคืออะไรญะวาบ ฮุวะฮักกุนกอบิลุลลิตตะญัซซี ยุสบะตุลิมุสตะฮักกิฮิ บะดะเมาติมันกานัลมาลุละฮู ฮุวะกล่าวคือ ฮักกุน อ่ากล่าวคือฮักกุน สิทธิ ฮักแปลว่าเนี่ยฮักแปลว่าสิทธิ ฮักกุนสิทธิกอบิลุนที่มันรับลิตยัซซีรับการแบ่ง ที่มันรับการแบ่ง ตะยัซซีตะยัซซีก็คืออะไรครับข้อหนึ่งอ่ะเลขหนึ่งข้างล่าง หนึ่งไอลิตักซีมี ก็คือตักซีมการแบ่งตะยัซซีก็คือตักซีมนั่นเอง ตักซีมก็คือการแบ่ง วะมะนากอบูลิตะยัซซีและความหมายอ่าวะมะนาและความหมายของอะไรครับกอบูลิตะยัซซีกอบูลการรับอัตตะยัซซีการแบ่งอ่าความหมายของ ที่มีการรับการแบ่ง อ่าตะยัซซีคือการแบ่งและการที่มันรับการแบ่งได้เนี่ยคืออะไรก็คือมายุมกินู สิ่งที่มันสามารถ อะไรครับสามารถไออยู่กอละที่จะถูกกล่าวฟีฮีในสิ่งนั้นว่า อ่าสิ่งที่เราสามารถ สิ่งที่เราสามารถจะกล่าวในสิ่งนั้นเนี่ยว่า อ่ากล่าวว่าอะไรครับอันนี้คือมะกูลุนเกา กูลุนเกาในตรงนี้ครับก็คือกล่าวว่าอะไรลิฮาซานิสฟูฮูอ่าสำหรับสิ่งนี้เนี่ย นิสฟูฮูครึ่งหนึ่งของมัน อ่าหรือว่ากล่าวว่าอะไรครับลิฮาซาซูลุซูฮูสำหรับสิ่งนี้เนี่ย ซูลุสหนึ่งส่วนสามของมันอ่าวะนะฮูซาลิกะและอื่นๆจากดังกล่าวอ่าอินตาฮา อ่าก็คือสิ่งที่มันรับการแบ่งคืออะไรครับสิ่งที่เราสามารถบอกว่าสิ่งเนี้ยเนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้อ่าเป็นหนึ่งส่วนสามได้เป็นหนึ่งส่วนสี่ได้มันสามารถที่จะแบ่งอย่างนั้นได้อ่าก็เช่นสิ่งของต่างๆเนี่ยแหละ นะครับเช่นทรัพย์สินก็แบ่งได้ใช่ไหมครับ อ่าหรือว่าสิ่งของเช่นอาหารเนี่ยแผ่นขนมปังหรือว่าข้าวหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบ่งได้ว่าหนึ่งส่วนสามของมันคือเท่าไหร่อ่าและอะไรหลายที่มันไม่สามารถที่จะรับการแบ่งได้ อ่าเช่นความรู้อ่าเราไม่สามารถบอกได้หรอกความรู้ของนี้เนี่ยเป็นหนึ่งส่วนสามของฉันเป็นครึ่งหนึ่งของฉันมันไม่สามารถที่จะกำหนดเป็นปริมาณได้จริงๆเพราะมันเป็นเรื่องของนามธรรมอ่าหรือว่าความรักเราบอกว่าเรามีแฟนหลายคนอ่าเรามีภรรยาหลายคนเราแบ่งความรักให้คนนี้หนึ่งส่วนสามแบ่งความรักให้คนนี้หนึ่งส่วนสี่ นะครับ อ่ามันไม่สามารถที่จะมาวัดค่าตรงนี้ได้ถึงแม้ถึงแม้ว่าเราจะเห็นอ่าความแตกต่างว่าเราเนี่ยมีความรักกับคนนั้นมากกว่าคนนี้มากกว่าแต่มันก็ไม่สามารถที่จะมาแบ่งเป็นจำนวนที่เจาะจงได้ว่ามันคือหนึ่งส่วนสองมันคือหนึ่งส่วนสามมันคือหนึ่งส่วนสี่อ่าสิ่งที่มารับการแบ่งได้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจะบอกได้ว่าตรงเนี้ยมันมีครึ่งหนึ่งอ่ะมันมีหนึ่งส่วนสามหรือว่ามันมีหนึ่งส่วนสี่เป็นต้นนะครับ อ่ายุสบะตุลิมุสตะฮักกีฮี อ่าตรงนี้ก็คือมุสตะฮัก อ่ามุสตะฮิกกีฮีนะครับ ยุสบัตลิมุสตะ มุสตะฮิกนะครับมุสตะฮิกกีฮี มุสตะฮิกคือผู้ยุสบัตก็คือ เกิดขึ้นหรือว่า ปรากฏขึ้น ซาบะตะเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับมั่นคง สิ่งที่มันมั่นคงอยู่ตรงสิ่งนั้นนะครับสิ่งที่มันแน่นแฟ้นอยู่ตรงสิ่งนั้นอ่าตรงนี้ก็หมายถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าได้รับ ให้กับใครครับลีมุสตาฮิกีฮีสำหรับผู้ลีเนี่ยสำหรับมุสตาฮิกผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ ผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ฮีกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็คืออะไรครับ ก็คือฮักกอบิลุลิตตยัซซีนะ อ่า ก็คือกรรมสิทธิ์ที่มันรับนะครับการแบ่งซึ่งที่ยุสบัตยุสบัตฮูว่านาเอฟไอเอ็นกลับไปหาฮักกุลฮักกุลกอบิลุลิตยัซซีนะครับ ไอ้ฮักตรงนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับใครครับเกิดขึ้นกับผู้ที่มีกรรมสิทธิ์บนฮักตรงนั้น อ่าเขามีกรรมสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับอันนั้นเนี่ยก็คือมรดกมรดกที่มันเกิดขึ้นกับผู้ที่สมควรที่จะได้รับ บาดาหลังจากได้รับตอนไหนครับ มรดกเนี่ยเราจะได้รับตอนไหน หลังจากเมาตีหลังจากการตายของใครมันกานั่นมาลุละฮูการตายของบุคคลซึ่งที่ มันของบุคคลที่กานาปรากฏ อันมาลูอิเซมกานาปรากฏว่าทรัพย์สินเนี่ยเป็นของใครครับละฮูของเขาผู้นั้น ของใครล่ะฮูก็คือลิมุสตาฮิกีนั่นเอง หลังจากการตายของบุคคลที่เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั่นเองนะครับ เราจะ ทายาทเราจะได้รับตอนไหนครับทายาทก็คือหลังจากที่ เจ้าของมรดกนั่นน่ะเขาเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าถ้าหากว่าเขายังไม่เสียชีวิตมันก็ไม่ได้เรียกว่ามรดกนะครับ จะเรียกว่ามรดกก็ต่อเมื่อ จะเรียกว่ามรดกก็ต่อเมื่อคนนั้นเนี่ยเขาได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จบไปใน ถึงแค่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวคาบหน้าเราก็จะมาต่อกันในสุอานถัดมา วัลลอฮุอาลัมุบิศศอวาบบิลลาฮิตอฟิกวัล Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์